ค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ
ชัยภูมิไกลกว่า
นี่นะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศเช้าวันนี้นะคะ ก็เตรียมตัวกัน
หมอกแสนสวยสวยงามมากเริ่มหนาวแล้ว
ที่จะไปนะคะ ชัยภูมินะคะ
ไม่อาบน้ำกี่วันก็ดูสวยจังไอ้ยะ
เย็นครับเริ่มเย็นนิดหน่อยนะครับ กรุงเทพก็เย็นๆแล้ว
ไม่ได้อาบน้ำจริงเหรอ เมื่อคืนเรามาถึงสลบเลยไฟก็ดับ
ไอ้ไม่อาบน้ำไปอาบบ้านเนี่ย
นอนแล้ว
ถอดเสื้อตากพัดลมไว้นะคะแล้วก็ตื่นเช้ามาฉีดน้ำหอมนิดนึง
ไปก็ไม่เป็นไรขอบคุณมากนะครับ
มีพัดลมด้วยเหรอ
ใจ กลัวแต่คนว่านั่นแหละไม่ไปแต่
เออไม่ใช่
นี่นะ
ว่า
มาตาก
คะต่าง
ไปก็ไม่
ตอนเช้าแล้วเพราะมันไฟมันมาแล้วไง
คนก็เตรียมตัวรอคึกคักกันอยู่นะคะนี่เตรียมพร้อมกันหมดแล้วนะคะนี่
แม่โจ้มาเล่าให้ฟังนะครับหลายคนไม่รู้ ว่ามีเจ้าหน้าที่มา
เห็นไหมคะนี่
มันต้องด่วนเข้าห้องน้ำช้าไม่ได้อะไร
ไม่ มัน
อ้าวแล้วของใครกล่องข้าวใหญ่มาใส่บาตรบ่ อ๋อของพี่ฮันนี่ โอ้โหเจ้านี้ทำไมมาอ้อนแต่เช้าเลย โอ้ใส่บาตรพระกำลังจะมา
ของลง ไม่ได้ไปทำอะไรนะคะเมื่อวาน
นี่นะคะเช้านี้นะคะ
เดี๋ยว ลืมไปช่วยขายมา
YouTube ก็คึกคักเตรียมตัวพร้อมหมดแล้วนะคะ
เดี๋ยวถ้าลุงมีขายเดี๋ยวจะ
แม่บ้านบ่าวหอมก็กำลังจะใส่บาตรนะคะ
ตัว นะ
โอ้แม่ดาลืม ซื้อกับข้าวมาใส่บาตรเนาะ
สวยน่ารักจัง
เพราะว่ารีบมากลัวไม่ทันนะคะ พระยังไม่เดินมาเลยนะคะ
อยากรู้ไหมคะสวยเพราะอะไร TP Skin 790 บวกปลายทางเพิ่ม 840 อย่าลืมสั่งในช่องแอนแฟมิลี่เลยนะคะหรือทุกช่องที่อยู่บ้านลุงนะคะ
มาเมืองดีแล้วขอบคุณมากครับ เดี๋ยวก็อยู่นี่แหละครับแล้วก็จะใส่
น้องแอน
ครับ
แอน
น้องแอนเปลี่ยนไปเพราะอะไร
TP Skin ค่ะ
อ๋อ TP Skin นะคะ
ขายจริง
FC ไม่รวยก็สวยได้นะคะ FC
รู้ไหมแอนมี TP Skin ใช้กี่กระปุก
ผมเห็นผมก็บอกนะครับ
ซื้อด้วยอุดหนุนตัวเองด้วยนะคะแล้วก็มี FC ให้ด้วยค่ะ
นะคะไม่รวยก็สวยได้นะคะ แค่สั่ง
นะคะอยากให้แอน
ว่า
สวย
TP Skin นะคะ
ขับรถไปทุกวัน
นะขอบคุณ FC ด้วยนะคะ
ผ่านช่องแม่ดากกอกด้วยนะคะ
พี่ยุวดีสวัสดีค่ะพี่แอนวันนี้สู้ๆแล้วยังมี
ขอบคุณนะคะแล้วอย่าลืมนะคะ
FC นะคะท่านหนึ่งนะ ซื้อให้ใช้ทุกเดือนอีกนะคะ
ต้นฮักวิ่งตามเขาได้
โอ้โหกราบขอบคุณมากๆเลยนะคะ
คนอื่นเขาไม่ค่อยจะ
ว้าว
ค่ะไม่ได้ขอเด้อนะคะแต่ทำให้เอง
ทันเลยเนาะต้นฮักทัน แต่ต้นฮักวันนี้ไม่ได้ไปไม่ไปนะ
ค่ะ นะคะพี่ดำรงคนสะอาด3 วันอาบน้ำทีคน
นี่นะคะน้องเอ็มเดอร์ก็
พรนะครับ
สกปรกต้องอาบน้ำทุกวัน
มาแล้วนะคะนี่
อ่านผมอ่านผิดขออภัยด้วยครับ ดีครับเป็นกำลังใจจากวัน
<laughs> เดี๋ยวดมก่อนนะ
เดี๋ยวไม่โจ
ใช่ครับร่างกายครับ
เดี๋ยวเอา
ก็ ไปแล้ว
ใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรน้องแอน
น้ำหอมฉีดก่อน นะ
ใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไร
ใช้น้ำหอม
คนเดียว
ที่เซเว่น
แบบว่าไม่ต้องอาบน้ำ
น้องโอ้ช่วย
ใช้น้ำหอมที่เซเว่นค่ะ FC อันนี้เป็น
นี่นะคะ ผลิตภัณฑ์บำรุงดวงตานะคะ ต้องดูทีมแซดนะคะบายมั่งมีนะคะ ซามาดิพิษบายรัศนีนะคะ
ไหนโฆษณายังไงน่ะลืมหมดละแม่โจ้
เดิน แทบก้าวไม่ออกแล้วแหละนะครับแล้วต้อง
ลืมไว้ที่บ้าน
นี่นะคะลุงก็ออกมาแล้วนะคะ
ลุงจะถามซื้อเสื้อ
ค่ะ อ๋อ
ซื้อเสื้อได้ไหมคะ
ลุงมีเสื้อขายไหม
ซักไม่ทันเพราะว่าไฟไม่ไอเนี้ย
คะ พี่สาวบาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่โจ้เขาบอกว่าใส่ตัวเดิม
แสดงว่าหนูสะอาดมากพี่แจ็คเกอร์ Channel
มันเหม็นก็ใส่ไปเถอะ
เหรอใส่ชุดเดิมเหรอ
สวัสดีค่ะ นี่ลุงเดินออกมาแล้ว
ลุงออกมาแล้วนะคะ FC
ดีนะแอนโทร
นะคะ
คุณ
เป็น
ปลุกว่า
สมศรีนะครับสวัสดีนะครับลงมาแล้วนะครับ
นะ ใช่โทรปลุกค่ะ
ใช่
ปลุก
ปิดเสียงไว้
เดี๋ยวไม่ทราบเหมือนกัน
อ่า
ก็อยู่บ้านกกอกนี่แหละค่ะไม่ต้องไป ไลฟ์อยู่ที่นี่ดูแลบ้านให้ลุงพลอยู่ไหนก็กดไลค์ให้เหมือนเดิมขอบคุณครับคุณอนงสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณธันวรัตน์
เดี๋ยวมันมาแล้วนะคะทุกคน
คลิปวิดีโอแรกครับในของเช้าวันนี้เนาะ
ดูรถนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ
แต่มันก็ยังเหลืออยู่หรอกแต่ว่ามันลดลงไม่เป็นไร มันลดลง
ผ้าเบรกปิดกับเกี่ยวกับผ้าเบรก นะครับ
เวลาขับมันเบรกกระติด
ผมเติมทุกอาทิตย์ มันหมดไว มันเป็นอะไร
น้ำมันตัวนี้ปกติมันจะไม่ลด
ลองตรวจเช็ครถก่อนนะคะ ก่อนออกเดินทาง
ไปที่ ศูนย์สุข วันนี้เอารถไปเช็คก่อน แล้ววันนี้ไป มีผู้ใหญ่โทรมาแจ้ง พ่ออาจารย์สมบัติ จะเสีย บ้านพังข้างสกล ครับผม เดี๋ยวไปงาน พ่ออาจารย์สมบัติ
อืม
จะเผาวันนี้
อยู่ทางขว้างเลยเหรอ
ฟัง
อ๋อวันนี้ไม่ได้ไปชัยภูมิ
ประมาณ
เลยไม่ได้ไป
ไปทางนี้ไปทางศรีวิชา ออกไปทางศรีวิชาเต่างอยเลี้ยวซ้ายไปเนี่ย
นะครับสงสัยไม่ได้ไปชัยภูมิ ก็อาจารย์สมบัติ
เข้า
นะครับเสียก็เผาวันนี้
ทางลาดออกจากเส้นกาฬสินธุ์เนาะ
เออที่ขึ้นภูพานนั่นน่ะ ที่หันหน้าขึ้นภูพานนั่นน่ะทางสีม่วงน่ะทางฟางน่ะเลยไฟแดงครับขับไฟแดงไปก็เลี้ยวขวาเข้าไป
สวัสดี 120
กลับไปมองนั่นเด้มองเขาเลยไปบ้าน
ท่านนะครับ สมจิตเช้านี้
นั่นแหละบ้านอาจารย์น่ะทางฟาง
ตอนแรกว่าจะไปชัยภูมิแต่สงสัยวันนี้เปลี่ยนแผนแล้วล่ะนะครับ เพราะว่า จะต้องมีงานขาวดำของพ่อพระอาจารย์สมบัตินะครับแต่ที่จะไหวในวันนี้
เติมเต็มปลอเลย
ดูนะครับอาจจะเปลี่ยนแผนแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูลุงอีกทีนะครับ สวัสดีตอนเช้าค่ะอนุวัฒน์ขอให้กำลังใจค่ะคุณ
เติมมัน
สวัสดีค่ะคุณจรินทิพย์นะครับ
รอดูดมาดูดออก
พี่ต้นต้องให้หัวใจมา
ไม่ได้
ไปกับบุคคล ไม่ได้ไปครับ แต่ว่ามาดูแต่ว่าลุงอาจจะไม่ไปแล้วนะครับ
ระดับ
ดูแผนการว่า อาจจะเปลี่ยนแผนนะครับไปงาน ขาวดำของพ่ออาจารย์สมบัติ
เอาหนายังเป็นนั่นนี่
รถนี้ว่าง
ต้องไปงานขาวดำก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะเผาวันนี้นะคะ
จะไม่ได้ไป ชัยภูมิแล้วเดี๋ยว
พ่อของพระอาจารย์สมบัตินะคะ ที่อยู่กกอกนะคะ
แม่ออฟก็ไปเพื่อที่นั่งด้วย
ชัยภูมิน้ำลดแล้ว น้ำมวลน้ำมันลงมาที่อำเภอคงอำเภอพลนี่ตอนนี้
น่าจะเป็นขอนแก่นละ
กันหนัก
น่าจะไปขอนแก่น
ชัยภูมิน้ำลดแล้วนะคะ ข่าวดีนะคะ
บอกเลย
สงสัยจะไม่ได้ไปนะคะเนาะ ต้องไปงานขาวดำก่อน
น่าจะไปงานขาวดำก่อน
เพราะว่า
ข่าวครับเปลี่ยนแผน
ครับน่าจะเปลี่ยนแผน
มีงานด่วนเข้ามานะ
เปลี่ยนแผนมีงานด่วนเข้ามานะคะ เพราะว่ามีญาติผู้ใหญ่โทรเข้ามาลุงบอกนะคะ เพราะว่าจะ
เวลาแบตทำงาน มันสั่นมันจะเดือด จะเติมเต็มเงี้ยมันมีอากาศ
นะคะ วันนี้คงจะเปลี่ยนแผนแล้วล่ะค่ะ
เออสั่น
เพราะว่าลุงบอกว่ามีผู้ใหญ่โทรเข้ามานะคะ จะไปงานขาวดำของ
อันนี้แห้ง
พ่อพระอาจารย์สมบัตินะคะ พระอาจารย์สมบัติซึ่งท่านอยู่ที่กกอกมานานนะคะ
เติมเต็ม
ก็ต้องไปร่วมพิธีขาวดำนะคะ
ไปเยอะๆลงแบบมันร้อน แต่ว่า
สวัสดีนะครับ
วันนี้เป็นแบบแห้ง ใช้แบบแห้ง
สวัสดีนะคะทั้ง 12 ท่านนะคะ สงสัยจะเปลี่ยนแผนการแล้วนะคะ วันนี้นะคะ
ไม่ได้ไป
เติมน้ำปั่นนี่ก็คือ น้ำ
แต่ลุงไม่ได้บอกแต่ว่าน่าจะเป็นแต่บอกเราว่าไปงานขาวดำพ่ออาจารย์สมบัติ
อันนี้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เปลี่ยนแผนแล้วนะคะ วันนี้มีญาติผู้ใหญ่ท่านเสียนะคะ ก็ต้องไปงานไปช่วยงานนะคะ คือพ่อของพระอาจารย์สมบัตินั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ